เออเออเออฉันได้ของแล้วนะ
อาม่าอะไรอะม่า
ของเขาเพิ่งมาส่ง
โหเท่ว่ะขอดูหน่อย
ของของกูมึงอย่าจับไม่ให้จับพูดรู้เรื่องหรือเปล่า
ขอ แค่ขอดูเนี่ย
ไม่ได้ไม่ให้จับ
ที ทีเดียว
เล็กไม่เอา
อาม่าจะงกทำไมเนี่ยฮะ อาม่าลีน่าจังมา
เออไหน
เฮ้ย ธรรมชาติทั้งนั้นเลยอะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยอาม่า
ไส้กรองอากาศ Fabrix แรงประหยัดล้างได้ครอบคลุมไว้ร้านเลย
เบนขอยืมไปใช้รถเบนหน่อยแล้วกัน
ไม่ได้ ไม่ได้กูจะเอาไปใส่รถกูเนี่ยรถกู
เนี่ยมันรถเข็นไม่ใช่เหรอโอ้โหสตาร์ทแม่งยังไม่ติดเลยเอามานี่
ไอ้ไอ้กูไม่ให้
เอามา
อ่า เฮ้ย อายา
เฮ้ย
เฟบริกกองเพื่อคุณกองเพื่อโลก